หันหลังฮัลโหลฮัลโหลไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไงพี่ถืออันนี้แล้วหนูตัดไงใช่กัน
ถือ ถือ
มาใกล้ๆ
โอเค
โอ้โห ไกลจังแล้ว
เดี๋ยวมา
แค่เด็กตัดอะตัดอะไรวะเนี่ย
หันหลังหันหลังหาไม้จับมือมาครับหนู
อ่าอ่า อ่า
เฮ้ย ไม่ได้
ทำไมมันใหญ่จังล่ะแค่ห่อยาดม
มาเดี๋ยวเรามาแพ็คกระปุกยาดมส่งลูกค้านะคะ
สามอัน
จะได้แพ็คกี่โมง
ตั้งใจยังทำเล่น
พอไหม
ใหญ่ไปเปล่า โอเค มันแทงไส้ซะแน่ละ
แล้วจะเดินไม่ได้ละคนมา
ตึงๆมันจะได้ตัดง่าย
กี่อัน แบ่งสองอ่ะ แบ่งสี่แล้ว
ใช่แบ่งสี่ไปเลยจะหากล้องก่อน
กล่องเบอร์000
ๆเนี่ย
อันนี้ได้เบอร์00อ่ะเอามาหมด3กล่อง ดูลำบากลำบนจริง
อันเดียวตีพี่หลายอันเถอะ
โอ้โหรุนแรงจัง
หนูขอไม่อยู่ใกล้พี่มดคนหนึ่ง เอาสติกเกอร์ใส่ให้ด้วย ยังไม่ได้โชว์สินค้าแพ็คกันไปหมดเลย ยังไม่ได้อวดสินค้าแพ็คกันไปหมดแล้วลืมไปหมดเลย
เนี่ย
นี่อันเล็กมาก นี่นิดนึงฝ่ามือได้
โคตรเล็กเลยอะ
เอาสติกเกอร์อะไรใส่อ่ะ
สติกเกอร์หน้าหมี
ใส่สองแผ่นเลยก็ได้กล่อง
พิเศษใส่ไข่อะ
ใช่พิเศษเลย
อันนี้ของภาษาอังกฤษ อาดินัท อันนี้ของคนเรียน
อันนี้จะเป็นกระปุกยาดมนะคะ ที่แพ็คส่งลูกค้ามี3เจ้าก็มีหลายขนาดเจ้านี้ก็2กระปุก
สติกเกอร์หน่อย
ขอสติ๊กเกอร์หน่อย เฮ้ยมันไม่ตรงเลยล่ะ
อือหือ
อ่ะ
เอือ
โอเค นี่
อืม
เนี่ยเสร็จยัง
เลอะเทอะว่ะเก็บขยะ
อืมนี่แหละ
ไม่ใช่ละ
ใส่ผิดเปล่า เก็บขยะใส่กระเป๋าเจ๊ไว้ก่อนแล้วค่อยเอาไปทิ้งใส่อะไรเนี่ยไป
อะไรอ่ะ ยา โอ้จะปวดสนใจยาดมสั่งได้นะคะที่ร้านก็มีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่อยากได้แบบ
LS LS
ยาวเท่าไหร่ก็สั่งได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือยาดมมินิแบบพกพาได้สะดวก โอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว จะปวดมากเลยอยู่ใกล้กันสองคน
ไปเนี่ย